พุทธศาสนิกชนจังหวัดนครราชสีมาก็พาครอบครัวไปท่องเที่ยวไปสักการะ ขอพรพระสงฆ์นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะบรรยากาศการทำบุญตักบาตรที่วัดป่าแสงธรรมพรหมรังสีตำบลปรุใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานี่แหละค่ะพุทธศาสนิกชนนะคะพาคนในครอบครัวที่พากันสวมหน้ากากอนามัยนะคะภายใต้ชีวิตวิถีใหม่ก็นำข้าวสารอาหารแห้งนะคะนำอาหารข้าวหวานไปทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและร่วมกิจกรรมหล่อเทียนจำนำพรรษาเพื่อนำไปถวายวัดด้วยค่ะ
ค่ะ นอกจากนั้นนะคะทางวัดก็มีการจัดให้มีกิจกรรมเวียนเทียนภาคกลางวันด้วยนะคะเป็นการเวียนเทียนรอบองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่เพื่อเจริญสติให้เกิดสมาธิและปัญญาสำหรับพุทธศาสนิกชนผู้ที่มีจิตศรัทธาที่ไม่สะดวกร่วมเวียนเทียนในตอนเย็นนะคะก็ได้ร่วมกันทำบุญถวายเป็นพุทธบูชาด้วยทำความดีเจริญสติในห้วงเทศกาลเข้าพรรษาแล้วก็เพื่อส่งเสริมธรรมเนียมปฏิบัติอันดีงามของชาวพุทธนะคะตั้งใจรักษาศีลลดละเลิกอบายมุขร่วมกิจกรรมที่ดีมีศีลธรรมสร้างสรรค์ถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันเข้าพรรษาค่ะ
หลายคนบอกว่าถ้าเกิดวันนี้ไปไม่ทันไปวันอื่นได้ไหมไปเลยค่ะไปได้ทุกวันเลยนะคะไปทำบุญนะคะ
ค่ะ ไปได้ ใช่ค่ะ